เอาไหมเราต้องแบบแกล้งแท็กพี่เป้ไม่ได้ตั้งใจอะแต่แบบอยากได้ Type B จังเลยนะอะไร พี่เชอร์พี่เชอร์มา พี่เชอร์คะน้องมีเรื่องจะปรึกษาค่ะคุณเฌอปรางพี่เชอร์อย่าเพิ่งไปไหนนะพี่เชอร์หยุดนะฮะหยุดก่อนคุยกันก่อน <laughs> พี่เป้ Type B มันดีเนาะหนูจะเป็นเงาแค้นรุ่นถัดไปนะฮะจะตามติดอยู่แต่กับพี่เป้คอยดูพี่เป้พี่เป้ ตาต่อตาฟันต่อฟัน ดีค่ะ 안녕하세요 ตอนแรก plan ไว้ว่าวันนี้จะมาไลฟ์อยู่แล้วแหละแต่ว่าจริงๆตื่นมาตั้งแต่ช่วงแบบ10 โมงอย่างเงี้ยแล้วหนูก็เหมือนแบบยาวอะไรอย่างเงี้ยหนูก็ลืมไปเลยว่าหนูจะไลฟ์ยากอ่ะหนูอ่ะชอบ Type B แต่ทุกคนโหวตแต่ C ซึ่งหนูรู้สึกว่า C ไม่ได้เพราะว่าหน้ากลมมากไม่ได้ไม่ได้จริงๆอ่ะคือแบบน่าจะเพราะพี่เชอร์เขาแบบหน้าเล็กด้วยแหละแล้วพอหนูหันตรงเงี้ยอุ้ยกลมมากหนูเลยแบบไม่เอาอะไรเงี้ยอยากได้ B เพราะว่าแบบหันข้างพอดีแล้วมันสวยอะไรอย่างเงี้ยแล้วหนูรู้สึกว่าหนูโดนแกล้งเพราะว่าพี่เป้เขาไม่อยากได้ Type A ตอนนั้นเพราะว่าพี่เป้อยากได้ Type B พี่เป้ไม่อยากได้ Type A เพราะว่าพี่เป้บอกว่า Type A อ่ะฉันไม่สวยหนูก็เลยแบบ เนี่ยเห็นไหมเราไปแกล้งเขาเราโดนเองเลย หนูโหวตไปแล้วจริงๆหนูโหวต Type B ไปแล้วเฮ้ยทำไม B ไม่ดีตรงไหน B มันสวยเข้าใจไหมว่า B มันสวยสวยทั้งสองคนเลยเนี่ยเห็นไหม ไม่น่าเลยไม่น่าเลยหนูว่าหนูต้องไปแบบ ต้องไปบอก member แหละหนูต้องแบบไปซื้อ member ช่วยแบบว่าโหวต type นี้หน่อยได้ไหมคะอะไรเงี้ย B มันสวยเข้าใจว่า B มันสวยมากๆไม่หนูกลับไปง้อพี่เป้ไม่ได้เพราะว่าหนูแกล้งพี่เป้มาหนูไปแกงหม้อใหญ่เขามา อ้ยหนูก็อยากสวยเข้าใจว่าหนูก็อยากสวยไม่สวยสิมันไม่สวยอ่ะ แกล้งแท็กไหมเราแบบพิมพ์เข้าไปเราก็แบบแกล้งแท็กก็แบบแกล้งแท็กเขาแล้วก็แบบพิมพ์ว่า อยากได้ type B จังเลยนะอย่างเงี้ยเอาไหมเราต้องแบบแกล้งแท็กพี่เป้ไม่ได้ตั้งใจอ่ะแต่แบบอยากได้ type B จังเลยนะอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เดี๋ยวพี่เป้เขาจะแบบ <laughs> เขาจะจองล้างจองผลาญหนูไหมแบบแค้นอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าหนูแท็กคนอื่นด้วยดีไหมเขาจะได้แบบเขาจะได้ไม่รู้ว่าหนูกำลังงอเขาอยู่เขาจะได้แบบเขาจะได้ไม่รู้ตัว แต่หนูชอบ moment แบบของคู่อื่นเขาอะซึ่งหนูจำไม่ได้ซ้ำว่าหนูเล่นอะไรแบบนี้กับพี่เชอร์ไปด้วยเหรอจำได้ว่าเหมือนมีอันเนี้ยจำได้อะแล้วก็ถ้าหล่อจำได้ตอนนั้นอะเหมือนตั้งใจจะแบบเอ้ยคงไปใส่ไว้ใน MV สักตรงไหนสักตรงแบบเปิดมือมาอะไรอย่างนั้นมั้งคิดไว้ว่าเป็นอย่างนั้นเปล่าเอามาลงอันนี้จ้ะจังหวะมันเป๊ะนะ Type B อ่ะจังหวะมันแบบเป๊ะใช่ไหมล่ะบอกเลยว่าไม่ได้นัดกันมาก่อนแล้วพี่เชอร์อยากได้ type อะไรอะพี่เชอร์ได้พูดไหมหรือว่ามีแต่หนูที่อยากได้ Type B <laughs> มีแต่หนูที่แบบโวยวาย Type B มันสวย ไม่นะหนูถามทุกคนหนูจะไปถามพี่เชอร์ทำไมเพราะว่าหนูนึกว่าพี่เชอร์น่าจะแบบพูดออกมาแล้วแบบชอบอันไหนมากที่สุดอะไรเงี้ยเพราะว่าตอนนั้นอะคุยกันไว้ว่าแบบเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราทำอะไรไปบ้างอะไรเงี้ยก็เลยมารอดูวันนี้แล้วหนูก็นึกว่าพี่เชอร์จะพูดอะไรสักอย่างแบบเห็นแล้วแล้วแบบนึกว่าเขาจะแบบมี react อะไรเงี้ยเขาเงียบเหรอ <laughs> โอ้ยพี่เป้ <laughs> หนูเหลือแค่ปูเป้ซันแล้วปูเป้ซันปูเป้ซัน助けてくださいก็อะ A ก็ได้ A ยังดีกว่า C A โอเค B น่ารักไม่ Type C ไม่น่ารัก <laughs> หนูแล้วทั้งนั่งงงแงกับแฟนคลับเรื่องที่ว่าหนูอยากได้ Type B แล้วทุกคนจะเอา C ไม่ C มันไม่น่ารัก C มันแบบกลมกลมป๊อกเลยอย่างนี้เลยกลมอย่างวันนี้เลยถามแม่ไปแล้วเมื่อกี้นั่งอยู่แล้วก็มีชอบอันไหนแม่ก็บอกว่าฉันว่า C มันน่ารักดีนะเพราะว่าเธอยิ้มแบบมุ้ยแล้วหนูก็ทำหน้าแบบให้แม่ดูอะแล้วแม่ก็เลยบอกว่าขำแล้วแม่ก็ขำขำหนักมากหนูก็บอกไม่ B มันดีกว่ายังไง B มันก็ดีกว่า หนูคาดหวังว่าพี่เชอร์จะแบบบอกว่าชอบ type ไหนแต่พี่เชอร์ chill ค่ะ chill แต่หนูว่าจริงๆหนูว่าหนูน่าจะบังคับพี่เชอร์ได้นะพี่เชอร์ไม่ได้สมัครใจจะเลือกแต่แบบพี่เชอร์ช่วยบอกได้ไหมคะว่า type B มันดีเลิศประเสริฐศรี พี่เชอร์ก็อาจจะพิมพ์ตามที่หนูบอกก็แบบสิกบอกมาว่า type B มันดีเลิศประเสริฐศรีอะไรอย่างงี้ก็ได้หนูว่าหนูก็คุยกับพี่เชอร์ไม่รู้เรื่องเหมือนกันว่าพี่เชอร์ก็แบบอันไหนก็ได้ได้หมดเลยอะไรอย่างเงี้ยหนูว่าหนูก็คุยไม่รู้เรื่องเหมือนกันยกเว้นหนูจะไปบังคับเขาเพราะงั้นหนูจะไปถามเขาว่าพี่เชอร์ชอบอันไหนไม่ได้หนูต้องไปบอกว่าพี่เชอร์เลือก B ค่ะ เพราะพี่เชอร์เขาไม่ได้ตามใจหนูเขาแบบยังไงก็ได้กับทุกคน ทุกคนแบบเขาจะแบบยังไงก็ได้หมดเลยสมมติที่เป้บอกให้แบบโหวตแบบพี่เชอร์โหวต B อย่างเงี้ยพี่เชอร์ก็แบบยังไงก็ได้ได้เป้บอกให้โหวตก็โหวตอย่างเงี้ยเขาเป็นคนแบบยังไงก็ได้เพราะงั้นหนูต้องบังคับ พี่เชอร์พี่เชอร์มาพี่เชอร์คะน้องมีเรื่องจะปรึกษาค่ะคุณเฌอปรางพี่เชอร์อย่าเพิ่งไปไหนนะพี่เชอร์หยุดนะฮะหยุดก่อนคุยกันก่อน <laughs> ว่าพี่เชอร์ชอบ type ไหนทั้งหมดที่มีมาพี่เชอร์ชอบ type ไหนมากที่สุดพี่เชอร์ชอบ type ไหนเฮ้ยหนุนลุ้นน่ะเดี๋ยวพี่เชอร์ตอบอันนั้นมาทำไงดีอ่ะห้ามตอบว่าได้ทั้งหมดด้วยนะห้ามตอบว่าอันไหนก็ได้อันไหนก็ดีหมดหรือว่าให้แบบทุกคนเลือกได้เลยอย่างเงี้ยไม่ได้นะพี่มีให้เลือกแค่ A B C แต่มันจะดีมากถ้าเกิดพี่เลือกอ้าวอะไร โอ้ยทุกคนโอ้ยทุกคนช่วยหนูด้วยหนูกินกล้วยอยู่บนหลังคาเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ร้ายกาจโอ้ร้ายกาจ หนูว่าพี่ชอบ B พี่บอกหนูมาว่าพี่ชอบ B ใช่ไหม พี่ต้องช่วยหนู <laughs> คือหนูอะอุตส่าห์ตัด choice ว่าพี่เชอร์อย่าตอบอันนี้นะ อย่าตอบอันนี้นะ อย่าตอบอันนี้นะ พี่เชอร์ตอบอะไร พี่เชอร์ตอบไม่บอก อยู่ดีๆก็แบบมี choice เพิ่มขึ้นมาแล้วแบบห้ามไม่ได้ ห้ามไม่ทัน โอ้หนูว่าหนูต้องบังคับอะไรพี่เชอร์ นี่คือการบังคับ พี่เชอร์ต้องโหวตนะคะ เพราะว่านี่มันคือคู่ของเรานะพี่ เราต้องแบบไปด้วยกันไปได้ไกล เข้าใจไหมพี่ ว่า <laughs> เราจะทิ้งกันกลางทางไม่ได้ เฮ้ยแต่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ถ้าเกิดพี่เชอร์เลือก C ขึ้นมา ยาวเลยนะ ถ้าพี่เชอร์เลือก C ขึ้นมายาวยาวแบบยาวอะไม่ได้ หนูไม่ได้บังคับนะ แต่แบบ Type B มันดีจริงๆ B ที่แบบ B bird โอเค B แบบ B boy yo อย่างนั้นอะ ลายมาก แล้วแบบปิดโหวตเท่าไหร่นะ ปิดโหวตพรุ่งนี้ตอนแบบ 11 โมง ทำไงดี ทำไงดี หนูต้องแบบไม่ได้แล้ว หนูต้องแบบ fighting เพื่อตัวฉัน เอาไหนดี อันนี้แล้วกัน Facebook มันใช้ยังไงนะคะ <laughs> ขึ้นไหมคะ ขึ้นไหมหรือไม่ขึ้น อ๋อ ยังไม่ขึ้น หนูว่าอันนี้ อันนี้ อันนี้ ได้ไหม อันนี้ได้ อันนี้ได้ ทุกคนเราแบบโหวตแล้วเราเปลี่ยนโหวตได้ เราเปลี่ยนได้ Type B มันดีมาก มันเลิศเรอมาก <laughs> พี่เป้จังพี่เป้ Type B มันดีเนาะ Type B มันดีเนาะพี่เป้ พี่เป้ พี่เป้โหวตอะไรไป พี่เป้โหวตอะไรไป พี่เป้เอา acc official พี่เป้นะพี่ พี่ไปกด Type B แล้วแบบทุกคนเขาก็จะโหวตตามพี่ ทุกคนเขาเห็นพี่โหวตปุ๊บก็จะโหวตตามพี่ เพราะงั้นพี่ต้องแบบโหวต B <laughs> จริงเหรอ โอเคงั้นพี่เป้อยู่เฉยๆ พี่เป้อย่าทำอะไร <laughs> พี่เป้ไม่ต้องทำอะไร พี่เป้หยุดหยุด พี่เป้ stop อยู่นิ่งๆ พี่เป้ <laughs> เดี๋ยวคนอื่นเขาแบบสวนทางกับพี่ ไม่ได้ ไม่เป็นไรแล้วพี่ พี่กลับไปนอนต่อนะพี่ หนูจะไม่รบกวนพี่แล้ว <laughs> หนูจะปล่อยให้พี่ได้นอนอย่างสงบสุข เอา <laughs> เหรอพี่เป้ จริงเหรอ แต่หนูก็ชอบ A พี่นะ ทำไมอ่ะ A ไม่ดีตรงไหน ส่วนอันนี้ของหนูมันแบบ มันก็บิดดีที่ B มากๆ หนูโหวตอะไรของพี่เป้ไปนะ หนูโหวต A ไป ไม่ พี่เป้รู้ไหมเนี่ยว่าหนูนั่งคุยกับแฟนคลับเนี่ย หนูเถียงมาตั้งแต่ต้นชั่วโมงจนตอนนี้มัน 35 นาทีแล้ว หนูก็ยังคงเลือกระหว่าง A B C อยู่ ใช่ อ้าว พี่เป้ Twinkle Twinkle Little Star พี่เป้นอนดีกว่าไม่ได้แล้วคุยด้วยไม่ได้แล้วไม่ได้ไม่ได้เราโดนเอาคืน <laughs> เราโดนเอาคืนนะ เหมือนแบบโดนแค้นอะ feel เหมือนเรื่องกี่เพ้าอะที่โดนผีตาม เงาแค้น เพิ่งตื่นเห็นไหมพี่เป้เพิ่งตื่นได้พี่ถ้าเกิดพี่แบบเพิ่งตื่นไหนๆก็ไหนๆแล้วพี่ไปเปลี่ยนนะสนใจเปลี่ยนไหม เปลี่ยนเป็นแบบเป็น B เป็น B อะไรอย่างเงี้ย แต่ moment ของพี่เป้มันน่ารักจริงๆนะอัน A อะหนูพูดจริงหนูไม่ได้แบบตีต่างนู่นนี่นั่นแบบมั่วๆเลยแบบดีดีมาก แต่ Type B พี่เป้ก็น่ารักเห็นไหมมันก็เจ้าๆกัน สมมุติของหนูอะพี่เป้บอกว่า A ดีอย่างเงี้ยหนูว่าเออ A ก็ดีแต่หนูชอบ B มากกว่าไงของพี่เป้ชอบ B แต่ B มันก็ดีแต่ A มันก็น่ารักไง <laughs> ไม่เป็นไรหนูโอเคนะหนูว่า A ก็ยังได้มันยังมีถึงพรุ่งนี้นะพี่มันแบบเปลี่ยนได้ มันแบบเปลี่ยนได้จริงๆตอนนี้มันยังอยู่ที่ A ยังอยู่ที่ A A แล้วก็ C ทำไมเป็น A แล้วก็ C มันควรจะเป็น A แล้วก็ B อยู่แถวๆนี้ทำไมพี่เป้บอกว่าอะไร <laughs> จะจดจำไว้ จะจดจำไว้ หนูจะเป็นเงาแค้นรุ่นถัดไปนะฮะจะตามติดอยู่แต่กับพี่เป้คอยดูพี่เป้พี่เป้ ตาต่อตาฟันต่อฟัน <laughs> เดี๋ยวคอยดูพี่คอยดูไม่ได้มันต้องมีโอกาสให้หนูได้แก้แค้น หรือว่าแบบทิศทางที่ถูกคือเราต้องเปิด Facebook มาแบบว่า <laughs> ไม่เอาแล้วไม่ตามแล้ว <laughs> ไม่เอาแล้ว <laughs> ไม่แค้นแล้ว <laughs> ไปแล้วทุกคนบ๊ายบาย อย่าลืมไปดูพี่เป้และของแบมบูนะคะ One day บ๊ายบาย